สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักหน่วยบน 2 สูตรนะคะ เป็นสูตรใหม่ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้หลักพัน ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 1 หลักหน่วยคูณ 3 ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 2 หลักร้อยคูณด้วย 3 นะคะ 7 หลักพัน บวก 6 คูณ 3 นะคะได้ 18 ใช้ 8 นะคะ แล้วก็ 9 คูณ 3 ได้ 27 นะคะ ใช้ 7 บวกตามด้วย 1 นะคะ คงที่7 บวก 8 นะคะ เป็น 15 15 บวก 7 นะคะ เป็น 22 22 บวก 1 นะคะ เป็น 23 เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ 3 3 บวก 1 นะคะ ได้ 4 สูตรนี้นะคะ ใช้ 2 ตัว เลขที่ออกนะคะ 8 4 3เข้าที่ 3 นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ 9 หลักพัน บวกนะคะ 6 คูณ 3 ได้ 18 ใช้ 8 บวก 5 คูณ 3 นะคะ ได้ 15 บวกตามด้วย 1 นะคะ คงที่ 9 บวก 8 เป็น 17 17 นะคะ บวก 5 เป็น 22 22 บวก 1 นะคะ เป็น 23 เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ 3 3 บวก 1 ได้ 4 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 8 6 3 เข้าที่ 3 นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ7หลักพัน7หลักพันบวก0คูณ3ได้0นะคะ บวก7คูณ3นะคะ ได้21บวกตามด้วย1นะคะคงที่7บวก0บวก1บวก1นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ใช้0เลขที่ออกนะคะ2 0 9เข้าที่9นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ0หลักพัน บวก6คูณ3ได้18นะคะบวก0คูณ3ได้0นะคะบวกตามด้วย1คงที่0บวก8บวก0บวก1นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ใช้0เลขที่ออกนะคะ7 7 9เข้าที่9นะคะหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ7หลักพัน บวก1คูณ3นะคะ ได้3บวก6คูณ3นะคะได้18บวก1นะคะคงที่7บวก3นะคะเป็น10บวก8เป็น18บวก1เป็น19เลขเด่นตัวแรกคือ9นะคะ9บวก1ได้10ใช้0เลขที่ออกนะคะ7 7 0ขออภัยค่ะ เลขที่ออกนะคะ700นะคะ เข้าที่0หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ8หลักพัน บวก5คูณ3นะคะได้15บวก4คูณ3นะคะได้12ใช้2นะคะ บวกตามด้วย1คงที่ 5 8บวก5นะคะเป็น13บวก2เป็น15บวก1นะคะเป็น16เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ6 6บวก1ได้7สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะเป็น ใช้2ตัวนะคะตัวเลขที่ได้ก็คือ6แล้วก็7นะคะ สูตรนี้นะคะ เดินมาทั้งหมด5งวด งวดต่อไปนะคะเป็นงวดที่6ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะเป็น หลักหน่วยบน4ตัวนะคะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะคะ วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1ใช้หลักพันคูณ3หลักร้อยคูณ3ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ หลักหน่วยคูณด้วย2บวกตามด้วย9คงที่นะคะ สถิติสูตรนี้นะคะย้อนหลังตั้งแต่ งวดนี้นะคะเลขที่ออก606ตัวเลขที่ได้นะคะคือ4 5 6 7นะคะ เข้าที่6หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะตัวเลขที่ได้คือ2 3 4 5เลขที่ออกนะคะ6 6 2นะคะเข้าที่2หลักหน่วย งวดถัดมานะคะตัวเลขที่ได้นะคะคือ5 6 7 8นะคะเลขที่ออก6 6 5นะคะ เข้าที่5หลักหน่วย งวดต่อมานะคะตัวเลขที่ได้คือ9012นะคะ เลขที่ออกนะคะ962เข้าที่2นะคะหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ ตัวเลขที่ได้คือ2 3 4 5เลขที่ออก044นะคะ เข้าที่4หลักหน่วย งวดถัดมานะคะตัวเลขที่ได้คือ1 2 3 4นะคะเลขที่ออก2 2 1เข้าที่1นะคะหลักหน่วย งวดถัดมานะคะตัวเลขที่ได้2 3 4 5เลขที่ออกนะคะ8 4 3เข้าที่3หลักหน่วย งวดถัดมานะคะตัวเลขที่ได้2 3 4 5เลขที่ออกนะคะ8 6 3เข้าที่3หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะตัวเลขที่ได้6 7 8 9เลขที่ออก209นะคะ เข้าที่9หลักหน่วย งวดต่อมานะคะตัวเลขที่ได้7 8 9 0นะคะ เลขที่ออกนะคะ779เข้าที่9หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะตัวเลขที่ได้7890นะคะเลขที่ออก700เข้าที่0หลักหน่วยนะคะ ส่วนงวดถัดไปนะคะ วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1ใช้หลักพันนะคะคูณ3แล้วก็หลักร้อยนะคะคูณ3ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะหลักหน่วย คูณด้วย2นะคะ8คูณ3ได้24นะคะบวก7คูณ3นะคะ ได้21ใช้1บวก1คูณ2นะคะได้2นะคะ บวกตามด้วย9คงที่4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก9นะคะเป็น16เลขเด่นตัวแรกนะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ6 6บวก1ได้7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก1ได้9นะคะสูตรนี้ใช้4ตัวตัวเลขที่ได้คือ6 7 8 9นะคะ ส่วนสูตรแรกนะคะ สูตรแรกใช้2ตัวนะคะตัวเลขที่ได้คือ6แล้วก็7ส่วนสูตรนี้นะคะใช้4ตัว ตัวเลขที่ได้นะคะคือ6 7 8 9ตัวเลขที่เหมือนกันนะคะก็คือ6แล้วก็7นะคะ สูตรนี้นะคะใช้4ตัว เดินมาทั้งหมดนะคะ สูตรนี้นะคะเดินมาค่อนข้างยาวเนาะ11งวดนะคะ งวดต่อไปเป็นงวดที่12ส่วนสูตรแรกนะคะ เพิ่งเดินเพียง5งวด งวดต่อไปนะคะเป็นงวดที่6ตัวเลขนะคะก็จะชนกันที่6แล้วก็7นะคะคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ